ช่วงหาจับไปเรื่อย มึงคือกูอยากจับคิเมล่าให้ได้จริงๆนะเว้ย แต่ดูสิ่งที่กูเจอจะร้อง แต่ก่อนอื่นเปิดมากูเจอช้างตกมันเลยแจ่มๆ แกไม่รอดแน่แงนแงนไอ้กล่องอีกแล้ว จับทีไรบรรไรตลอด บ่นตลอด แต่ก็ยังจะจับอยู่555โกโกวาดีครับโหไม่เจอกันนานเลยไอ้วิวแก๊กได้เวลาฮีโร่หลบไปคอยจะแปลงร่างไม่แปลงบนเอาเรื่อยพูดไปเรื่อย
ดิจิตอลไฮเทคดิจิตอล
รู้เห็น
ดิจิตอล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 
บรรไรตลอดจริงๆขออีกที ช้างตกมันมาแล้วตัวที่หนึ่งไปกันต่อครับ แล้วช้างกูตกมันวิ่งเลยนกไปเลยโอ้ยอีหยังวะ แต่กูมีทางออกน้องๆดูนะ ซิกแซกซิกแซกไปเรื่อยๆ อย่าไปท้อโยโย่ไป555เดี๋ยวนกไฟนรกมันก็มาเองจริงๆ มันจะมาได้อย่างวะถ้าไม่มานี้กูเขินเลยนะ เอาดีๆน้องๆอย่าเพิ่งใจร้อนนะมันมาจริงๆ เชื่อพี่รอก่อนรอก่อน555จะมาได้ยังนานแล้วนะ มาแล้วเว้ยกูคิดว่าจะไฟดับไปแล้ว ไม่งั้นมีเขิน555ไปกันต่อ ไปกันต่อเลยงูบินกูเกิดแล้ว ตามด้วยหนอนชาเขียว มันถึงเวลาแล้ว ชินะแกน่ะไม่มีวันที่จับฉันได้หรอก ไม่เชื่อก็เข้ามากูเบียวไรวะหนีไปเรื่อยจริงๆ กูว่าแล้วมันต้องเอาใจกูไปแดกจังหวะแบบโอ้ย กูจะจับได้แล้วว่าของแท้ อันนี้มันอุโมงค์นรกเปล่าวะเอาดี
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมา
กูถามจริงถามจริง ๆ คนเรามันจะดวงไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอว่าโอ้ยกูท้อ ช้างรอกูแป๊บนะ ไอ้นกอย่ามาชนกูนะกูขยับไปไหนไม่ได้แล้ว แจ๋วแจ๋วสมพรปาก